กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วกับน้องบัวแก้ว สบายดีป้าลุงไหมลูก สบายดีป้าลุง เออ สบายดีป้าลุงก็เป็นได <laughs> สบายดีป้าลุงใหม่ลูก บัวแก้วเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีดูลูก
มื้อนี้ก็ย่างปลาคือเก่า มีผู้ช่วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ช่วยหลานน้อยอีก
สบายดีพี่น้อง
มีผู้ช่วยมาช่วยย่างปลา น้องบัวแก้ว น้องบัวแก้วก็ย่างตัวนี้บ่ลูก ฮะ ตัวนี้คือว่าเริ่มแห้งแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้คือแม่น้องแพรเพิ่นปิ้งสุกแล้ว โอ้ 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 ลูก ปาดโธ่ พี่น้องมาเบิ่งปลาเมื่อวานนี่หมานแฮงกระโพดกระโพ ถ้าแม่กำลังปิ้ง น้องสันติ น้องแพร
สบายดีป้าลุง
แสะแต่เมื่อคืนนี่พู้นเลยเนาะ เริ่มย่างให้มันแหมๆ แต่ก่อนจะเอาไปตากแดด โอ้ ทุยา ทุยาป้าลุง ผู้ช่วยก็อยากทุยาป้าลุงอีกเลย น้องบิ๊กบูม ไปบ่มื้อนี้ เออ
สบายดีป้าลุงไหมลูก
สวัสดีป้าลุง
บ่เห็นฮอดกระโตเพิ่น
ปงไม่ดีๆ นะวะ น้องบัวแก้วยังฮู้จักความยังปงมาหี สบายดีป้าลุงก็ได้
ยา บัวแก้วยา
กำลังพลิกปิ้นขึ้นมาพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ โอ้ มันงามๆ เลย เหลืองเนาะ ถ้าแม่บ่อยากใส่สี
แม่น
บ่ได้ใส่สีเลยพี่น้อง คันคือในตลาดเขาใส่สี นี่
เหลืองธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ปลาย่างแบบงาม นี่
อันนี้คือมันแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ อ๋อ หยังลูก ปลา <laughs> ปลา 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 เพิ่นว่า หลานก็กำลังเฮียนเว้า น้องสันติกำลังพลิก โอ้ อย่าเขี่ยลูก มันสิตก มื้อนี้บิ๊กบูมสิไปอีกบ่มื้อนี้เนาะ หนาวบ่ลูก โอ้ <laughs> น้าไผ่ก็มาอันนั้นนำพี่น้องเอ้ย วานนี้น้าไผ่เพิ่นก็ย่างคือกัน น้าไผ่เพิ่นก็ย่างกันวานนี้เนาะ ก็ได้คือกัน น้าบ่าวก็ไปตึกแหคือกันพี่น้อง อ๋อ โธ่ เบิ่งนำกันพี่น้อง เหลืองเออ
งามคักพี่น้องเอ้ย
เหลืองเออ กระแตก็เฮาเฮ็ดใหม่พี่น้อง กระแตวานนี้ เฮ็ดใหม่วาน
นางบัวแก้ว
เฮ็ดใหม่วานนี่ เฮ็ดแบบใหม่ๆเลย อันบักใหญ่เลย
ขึ้นมาแต่อันนั้นแล้วก็เฮ็ดเลย
อันบักใหญ่เนี่ย
งามคักพี่น้องเอ้ย ปลามื้อนี้
เบิ่งนำกัน อ๋อ โต โอ้ นี่โตบักใหญ่เนาะ ทำไมเนาะ
แม่น ส่ำฝ่ามือเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำฝ่ามือจ้ะ
ส่ำฝ่ามือจ้ะ โอ้ย ก็ในปลาก็ยังโตส่ำฝ่ามือแล้ว เอาแจะออก เอาไปส่ำฝ่ามือจ่างเลยนะเนาะ
เออ
โอ้ ผู้ช่วยใช่ไหมเฮ็ดจังซั่นนั่นน่ะ ผู้ช่วยใช่ไหมยุอันนั้นลูก เฮาสิมาย่างไฟแบบนี้แหละพี่น้อง ย่างไฟให้มันแห้งๆ ส่ำใดส่ำหนึ่งก่อน แล้วก็จั่งไปตากแดด เพราะว่าคันเฮาย่างไฟตลอด เฮาย่างไฟใส่มันแห้งเลยนี่ มันก็บ่แห้งเนาะ เพราะว่ามันมีมันมันน่ะเด้ มันมีมันมันแหละ มันบ่แห้ง คันเฮาไปตากแดดแล้วมันแห้งเนาะ ท่าแม่ เพราะว่ามัน
พี่น้องเอ้ย มันถืกกับความร้อน มันเลยบ่แห้งจักเทื่อ
มันคามันมันนั่นเด้
มีแต่เอาไปตากกันใส่แดดแล้วก็เหลื่อมคักเลยพี่น้องเอ้ย ของปลามัน
อื้อหือ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง มันแฮงโพดโพ นี่ ตัวนี้กะ หยังลูก นี่ นี่ ตัวนี้สิเป็นปลาประมาณปลามอง 3 เซนเนาะ 3 เซน 3 เซน 3 เซน 5 บ่เคลียร์ลูก บ่เคลียร์ นี่ งามๆเลยพี่น้อง
อันยังคือเชือกเขียวผูกเกาะ
ไปหาเมื่อวานนี่ได้แต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง หมานแฮงโพดโพ
หมานพี่น้องเอ้ย เมื่อวาน
ก็มา เอามาแล้วก็มาแช่ มาแช่แล้วก็มาย่าง ช่วงนี้ปลากำลังหลายเนาะ ท่าแม่เนาะ
แม่น
น้ำบกใหม่พี่น้อง ปลามันหลายหลาย เลยไปหาปลาซะก่อน จั่งใดก็อย่าพาเบื่อพาหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง ไปหาอยู่หากินกะ ฤดูใดมันได้ ฤดูใดเฮาหาหยังได้ เฮาก็ไปหาตัวนั้นเนาะท่าแม่
แม่นแล้ว ได้ปลาก็ไปหาปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิดปลาแล้วก็สิไปหาแนวใหม่
หมดปลานี่ก็ไปหาจิหล่อน้อย
แม่น จิหล่อก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
จิหล่อน้อยแล้วก็งมหอยบัด งมหอยทรายเนาะ
แม่น
เห็นแล้วก็ตาสะออนพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ทางไข่มดแดงมีหมดพี่น้องเอ้ย ทางบ้าน
ไข่มดแดงก็มีเนาะท่าแม่
ไปบ่อนเฮาไปขุดจิหล่อพู้น ฮังมันบ่อึดพี่น้องเอ้ย
ไข่มดแดงก็มี
แหละมัน
จิหล่อน้อยก็มี
แม่น
จิหล่อบ้านเฮาโตส่ำนิ้วก้อยเลยพี่น้องยามนี้เนาะ
ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเดือน 5 ลาวนี่ได้ป่งปีกพี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่า
ใหญ่เลยได้ไปมื้อ
ก็ถือว่าหาอยู่หากินตามธรรมชาติ แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีดอกกระเจียว ผักหวานบ่มีเนาะ
บ่มี บ้านเฮามันเป็นบ้านน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ทางบ้านโคกเลยอาจจะมี
ดอกกระเจียวมันต้องไปหาอีกประมาณ 20-30 กิโลพุ้นแหละจั่งสิมี
ดอกกระเจียวเพิ่นบ่มักน้ำ เพิ่นก็เลยบ่เกิดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮามันเป็นดง เป็นดงเป็นทาม
แม่น เกิดแต่มันแซงพี่น้องเอ้ย
กับประเภทว่า ประเภทผักอันนั้นเนาะท่าแม่ ผักคอนแคน ผักอันนั้นน่ะมีเนาะ เพราะว่ามันเป็นดง ทางเฮามันบ่แม่นโคก
โอ้ย จ้าบ่จ้า
ว่าทางบ้านเฮามันเป็นดง เห็ดปวกเนาะท่าแม่ออก แม่น บ้านเฮา
ออกอยู่พี่น้องเอ้ย
แจ๋วเลยเห็ดปวกออก ป๊าดโต
ปีนี้แค่บ่าวต่ายพาไปอันเอาปีนี้ขายปวก
เห็ดปวกนี่ถึงฤดูมันออกนี่ไปเก็บเอาโลด ส่ำสิเอาพี่น้อง ปีกายนี่เฮาไปหา ปุ้ย หลายโพดโพ หมากโมหมากแตง เต็มคาราเบลเลย โอ้ อันนี้แบ่งให้เขาเจ้านำเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้า พี่น้องมายาม พี่น้องมาแวะมาหยังก็เฮาก็แบ่งให้นำแหละ
แบ่งผู้ละห้าโตหกโต ปลาโตโตเท่าฝ่ามือจางพี่น้องเอ้ย
แบ่งให้เขาเจ้านำ คันบ่แบ่งให้เจ้านำนี่แฮงหลาย แบ่งให้เขาเจ้าโตเป็นปลาดิบแหน่ แบ่งให้เจ้ากินนำเนาะ ก็ถือว่าหลายเติบพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากกินนะ ปลาแห้งปลาย่าง ดงขมื่นเด้อพี่น้อง
ต้องให้ลงทุนเลย
<laughs>
ถ้าว่าอยากมาแบบว่านั่งชมวิวนี่ต้องมาเป็นคน
โอ้
ต้องเดินทางมาเลย ถ้าว่าอยากกินบ่ชมวิวก็ต้องได้ส่ง
น้องแพรว่าคันอยากมาชมรับบรรยากาศดงขมื่นแล้วมา
เดินทางมาโลด
เดินทางมาเลยเพิ่นว่า <laughs> คันบ่อยากกิน คันบ่อยากชมบรรยากาศเลยก็ส่งให้ น้องแพรว่า ถือว่าหมานๆ พี่น้อง จัดไปปลาแห้งปลาย่างสูตรเฒ่าแม่ สูตรดั้งเดิมแบบตะกี้แต่ก่อนพู้นแหละพี่น้อง ถือว่าแซ่บอร่อย สุดๆ เลย
บางคนเพิ่นก็ เพิ่นว่าผากไปไกลต้องใส่เกลือพี่น้องเอ้ย ยายนี่ โอ้ย บ่ใส่เกลือบ่ได้ดอก มันบ่นัว
เอาที่มันแซ่บเนาะ
แม่น
เอาที่มันแซ่บ เฮ็ดแบบพิถีพิถันเฮาแหละ
ยายบ่ใส่ บ่เฮ็ดดอก บ่ใส่เกลือ
เฮากินแซ่บ หมู่ก็กินแซ่บ จัดไป เฒ่าแม่เฮ็ดสุดฝีมือเลย ถือว่าแจ๋วเลยเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากกินปลาแห้งปลาย่างมาดงขมื่นเด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง